สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ในป่า บรรยากาศ ในป่าอเมซอน ของประเทศไทย ตรงนี้ มันมีต้น ไผ่ ต้นใหญ่อย่างสูง ที่เต็มด้วยความเย็น และน้ำ ที่ อยู่มานานจนสี คล้ำ เนี่ย บรรยากาศเย็นดีมากได้ยินเสียงต้นไม้ไผ่ลั่นนะ โอ้ ตอนนี้ก็ นี่ฮะ ไอ้โดง ไอ้หมาโบโรทั่ง ลงอาบน้ำเน่า แล้วเกิดความคันกัดเกา ตูดตัวเองนะฮะตอนนี้กำลังหาวิธีกัดเกาตูดตัวเอง นี่ฮะคุณโดง นี่ฮะ เพื่อน โดง โดง นี่ เฮ้ ลูกพ่อลูกพ่อ เออ ดูดูทำหน้านะ เดี๋ยวเราคุณตาคุณตาเดินไปทางนู้นในป่านะผมขี้เกียจเดินตามนะ มันเหนื่อย รออยู่ตรงนี้ ปลา เดี๋ยวเราไปรอคุณตาอยู่ที่รถดีกว่านะ รอว่า มัน มันเหนื่อยนะครับ เดี๋ยว เจอ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยพรุ่งนี้เราจะมา ดูดัก ปลาไหลกันนะครับ โอเค